วันนี้วันที่
วันที่ 17
17 พฤศจิกายน
17วันเพ็ญเดือน 12น้ำก็นองเต็มตลิ่ง
วันเพ็ญเดือน 12 2556 นะคะ วันนี้เราอยู่ที่วัด สามัคคีอุปถัมภ์อยู่กับอาจารย์นันอยู่กับ
วัดภูกระแต
อาจารย์ปานีนะคะ
และ
และระยะติธรรม
และ ญาติธรรมคณะเราที่มาเรื่องโครงการโซลาร์เซลล์
ญาติธรรมทั้งหลาย
มีแต่สาวน้อยหมดเลย
โอ้ใช่แล้วให้อาจารย์นันอธิบายนิดนึงว่าวันนี้มาทำอะไรกัน
ใช่แล้ว
คือตอนนี้
ที่วัดนี้
เราจะมีคิวทำ12 วัดนะครับ รอบนี้เราก็ทำยังไม่เสร็จหมดหรอกแต่ทำได้ประมาณ8 วัดแล้วเหลืออีกประมาณ4 วัด ก็ทยอยทำไปนะฮะทำไปเรื่อยๆเสร็จเมื่อเสร็จเมื่อเสร็จ เสร็จเมื่อไหร่ก็เมื่อนั้น ถามเสร็จเมื่อไหร่เมื่อไหร่ก็เมื่อนั้นจริงๆเพราะว่าคือต้องละเอียดทุกจุดอย่างที่ไปทำอย่างที่ไปภูผาแดงน่ะหลวงพี่ ภูบาที่ดูแลภูผาแดง เป็นเจดีย์หลวงตามหาบัวนะครับที่เราไปจองไว้เนี่ยแต่เราจอง3 ปีล่วงหน้านะครับถ้าตายก่อนก็คนที่เหลืออยู่ก็ไปทำท่านบอกว่าใช่
ถือเป็นสัญญา เป็นสัญญาประชาคม
ท่านบอกว่าให้ทำโดยละเอียดเพราะฉะนั้นนี่จะเห็นว่าทุกอันนี่ฝังดินหมดเลยโดยละเอียดหมดไม่มีเกะกะนะครับร้อยท่อฝังดินหมดแล้วก็เทปูนหมดนะแล้วก็ระบบนี้ยึดถาวรมั่นคงหมดเลย นะแล้วก็ปลอดภัยดูเรียบง่ายนะครับ เพราะฉะนั้นตั้งแต่แผงโซล่ามาเนี่ย ปกติโซล่าเนี่ยจะต้องมีอุปกรณ์เสริมมากมาย แต่ว่าถ้าเป็นชาวบ้านตัวนี้คือนอกจากทำถวายพระเพื่อเป็นพุทธบูชาแล้วเนี่ยก็ยังให้เป็นจุดเรียนรู้ชุมชนได้อีกคือใครมาดูก็เห็น ขอให้พอต่อสายไฟเป็นนี้เดินไล่ดูก็รู้แล้วว่าเราต่อให้เห็นชัดๆง่ายๆ นะแล้วอุปกรณ์นี้ก็จากข้างบนนี้ก็เป็นแผ่นโซล่าทีนี้ถามว่าใช้แผ่นแบบไหนอันนี้คือแผ่นแบบ amorphous ตัวนี้ไวแสงคือปกติบ้านเราเนี่ยจะมีแดด ส่วนหนึ่งแล้วมีฝนส่วนหนึ่งเวลาฝนตกก็จะไม่มีไฟ ถ้าเป็นแผ่นแบบคริสตัลไลน์นะแต่นี้เราใช้ amorphous จะเก็บแดดทุกเม็ด เป็นเซลล์เครื่องคิดเลข
ขอให้มีแดดก็เก็บได้หมด
ขอให้มีแสงสว่างอ่าน
ขอให้มีแสงอ่ะ
มีแสงสว่างที่อ่านไทยรัฐได้
อ๋อ
นะถ้าแสงสว่างตัวไหนอ่านไทยรัฐได้อันนี้ทำงานได้เหมือนกัน
ฉบับอื่นอ่านไม่ได้ใช่ไหม
นะเพราะฉะนั้นไอ้ตัวนี้เนี่ยเราต่อแบบคือต่อยังไงให้มันลงตัวนะครับก็คือต่อให้มันลงตัวปกติการต่อโซล่าจะต้องมีเครื่องควบคุมการชาร์จมี charger ซึ่งเราพบว่าในตลาดนี่เก๊หมด 99% เก๊หมดชาร์จไม่ได้จริงเป็นของปลอมมาจากจีนหมดเลยคือดูดีดูหรูหรานะแต่เก็บไฟไม่หมด ไฟมา100เก็บได้60แต่นี้เราใช้ระบบชาร์จตรงนะครับเดี๋ยวมาดูตรงนี้ชาร์จตรงเนี่ยไฟมา100เก็บได้97นะครับตัวนี้ เก็บลงแบตเตอรี่ทีนี้แบตเตอรี่เนี่ย มันจะลงตัวพอดีคือทุกอย่างนี้เป็นไปตามวาระของมันมาอย่างนี้ไปอย่างนี้ไปอย่างนี้ไปอย่างนี้ลงตัวทุกจุดนะครับพอลงตัวทุกจุดเนี่ยมันไม่มีการบล็อกหรือคอขวดไม่มีการสูญเสียจากแผ่นโซล่ามาเนี่ย36 โวลต์ชาร์จลงแบต36 โวลต์พอดีเป๊ะแล้วเราก็ต่อออกไปยังหลอดไฟ36 โวลต์ด้วยนะซึ่งเป็นหลอด LED อันนี้โกวิษณุแนะนำที่เอามาด้วยแล้วก็บางส่วนที่ทางร้านที่จิ๋วให้มาด้วยนะครับก็เอามาทำวัดได้หลายจุดเหมือนกันเพราะมีเป็น 2,000 เมตรเลย อาจจะได้ประมาณ100 วัดนะครับตัวนี้ <laughs> พอดี
ร้อยวัดดีเลย
นะครับก็จะทำเม็ดเสริมไปเรื่อยๆ
เจ้าภาพปิติเลยเจ้าภาพปิติเลยมากละ
ครับทีนี้ลองมาดูตรงนี้นะครับ
อันนี้เห็นผลงานเห็นผลงาน
มาดูตรงวงจรชาร์จนี่นะครับ วงจรชาร์จนี่จะเห็นว่าถ้าเปิดดูนะครับ ถ้าเราไปซื้อ charger จีนเนี่ยก็จะประมาณ1,100หรือ1,400 1,500แต่เก็บได้ประมาณอย่างที่ว่าเนี่ยเก็บได้ 40-50% แต่อันนี้ลงทุนประมาณ1,100เหมือนกันนะ ตอนนี้กำลังให้จิ๋วหาอุปกรณ์พวกนี้อยู่นะก็
ใช่ไหมคะ
ถามว่าคัทเอาท์ซื้อตลาดได้ไหม ซื้อได้หมดนะครับไอตัวนี้ก็ซื้อตลาดได้ทั้งหมดซื้อตลาดได้หมดเลยเป็นวงจรชาร์จแบบใช้ไดโอดกันย้อนตัวเดียว
ตัวไดโอด
นะไดโอดกันย้อนตัวเดียว
ไดโอดกี่แอมป์คะนายอาจารย์
ไดโอดตัวนี้50 แอมป์
50 แอมป์ใช่ไหม
50 แอมป์ใช้ bridge แล้วก็ใช้ heat sink มาเท่านั้นเอง
อ๋อค่ะ
นะมันจะกันย้อนแล้วมันจะลงแบตพอดี พอลงแบตพอดีเนี่ยกลางคืนเราก็เปิดคัทเอาท์ทางวัดโดยทั่วไปที่เราคุยกับหลวงพ่อเนี่ยเราจะพยายามไม่ใช้ระบบอัตโนมัติ เพราะว่า พระภิกษุเนี่ยจะมีเวลามากวาดลานวัด จะมีเวลามาเปิดไฟอยู่แล้วซึ่งถ้าเราทำอัตโนมัติเนี่ยเวลามันเสียเนี่ยมันก็จะยุ่ง เพราะว่าไอ้ตัวเสียจะเป็นตัวอัตโนมัติเท่านั้นเองนะครับเราก็เลยทำคัทเอาท์ธรรมดาซึ่งคาดว่านี้จะอยู่เป็น100 ปีได้ นะแผ่นนี้อายุประมาณ20 กว่าปีเพราะฉะนั้นทั้งระบบนี้ทุกวันที่ทุกท่านทำบุญไว้นะครับก็จะได้บุญทุกวัน ถึงตายไปแล้วนะไม่ใช่อะไรนะถึงตายไปแล้วนี่
บุญก็จะตามไปที่เรา
ไป ถึงเทวโลกนะบอกว่าเช็คบิลนะบอกว่าฉันมีดอกเบี้ยนะ ฉันทำนี่ได้ทุกวันนะ บุญฉันไม่ได้สิ้นสุดแค่นี้นะถึงลูกหลานไม่ได้ทำบุญกรวดน้ำไม่ให้ฉันก็มีของฉันนะเพราะฉะนั้นนี่มันคนละชั้นกันนะบอกงี้
สะสมสะสม
มันไม่ใช่ชั้นธรรมดานะมันต้องเรียนชั้นทุกวัน
นี่
เพราะว่าเราได้ดอกทุกวัน
เอาไปต่อรองเอาไปต่อรองกับเทวดา
มันต้องต่อรอง ใช่ไหมมันต้องต่อรองมันต้องระลึกถึงตรงนี้ต้องเห็นไฟสว่างว่าเรามีต่อรองนะเราสว่างทุกวันแล้วเราถามเอ้าแล้วทางเทวโลกถามเอ้าแล้วมันจะไม่ดับไปหรือไม่ดับเพราะว่าทีมงานอาจารย์ ทีมงานอาจารย์ปานีเนี่ยดูแลตลอดถึงน้ำอ้อยเลย ดูแล
ให้
3 รุ่นเลยเราฝากไว้แล้ว
ประชาคมสัญญาประชาคม
เพราะฉะนั้นเราจะมีทีมงานดูแลตลอดคือปี2ปีเราก็จะเวียนมาติดใหม่แล้วก็
ถึงน้ำอ้อยเลยนะ น้ำอ้อยมันรับผิดชอบต่อเลย
ติดใหม่ด้วยแล้วก็จะมี
ทายาทรุ่น 3
รุ่น2มีรุ่น2ให้ฟิล์ม
ไอฟิล์มไอสงกรานต์
กับวัดเนี่ยรุ่น 2ฟิล์มวัดสงกรานต์รุ่น2น้ำอ้อยรุ่น 3 ก็จะมีรุ่นไปเรื่อยเพราะฉะนั้นก็บอกอ้าวแล้วมันจะดับเป็นไหมไม่ดับครับลูกหลานทำอยู่สว่างอย่างนั้น
ฟิล์มไปสงกรานต์ เป็นรุ่นต่อรุ่น
คุยกันดีๆนะมันขึ้นทุกวันนะบุญเนี่ย <laughs> ต้องคุยอย่างนี้
สะสมบุญสะสมบุญ
สะสมทุกวันนะ
อนุโมทนากับทุกท่านด้วยนะคะ
ครับ เพราะฉะนั้นทุกวันเนี่ยนะครับนอกจากที่ได้เจดีย์สว่างแล้วเนี่ย
สาธุ
ญาติโยมที่เห็นเจดีย์เห็นโบสถ์สว่างก็จะเกิดปฏิปทานี่พระธาตุอยู่ตรงนี้นะครับท่านสร้างเจดีย์ไว้ตรงนี้พระธาตุอยู่ตรงนี้เลยนะครับพระธาตุอยู่หน้าบันเนี่ย หนึ่งเจดีย์สว่างนะสองคือพระภิกษุ นะแล้วก็มีแม้แต่นาคนะที่มารอบวชเนี่ยก็ยังมาเดินจงกรมกับไฟที่สว่างเมื่อคืนเขาก็เดินกัน เพราะฉะนั้นแต่ก่อนอย่างเจดีย์หลวงปู่ขาวเนี่ยพระไม่เคยไปเดินจงกรมได้เพราะว่ามืด
เพราะมืด ไฟเสีย
ตอนนี้พอกลางคืนสว่างแล้วเนี่ย จบเลยนะครับพระไปเดินจงกรมพระ หลวงปู่ลีบอกว่า มีหลวงปู่ขาว แล้วเข้าใจว่าหลวงปู่ขาวทำนายไว้ว่าเจดีย์นี้จะสร้างไปก็จะอยู่ไปเรื่อยๆอยู่มาวันหนึ่งนะท่านบอกว่าจะมีคนมาพัฒนา หลวงปู่ลีบอกคุณรู้ไหมจะมีคนพัฒนาแล้วตรงบริเวณเจดีย์เนี่ยจะเจริญจะมีคนมาเยอะมาก จะมีคนมาพัฒนาเราก็นึกไม่ออกใครจะมาพัฒนา ยังไม่รู้ว่าใช่เราหรือเปล่า
นั่นน่ะสินั่นน่ะสินั่นน่ะสิ
เราอาจจะเป็นหนึ่งในคำทำนาย
หลวงปู่ลีบอกว่าจะมีคนมาพัฒนา
ค่ะเพราะพอดีวันนั้นที่ไปถวายหลวงพ่อท่านบอกว่าปกติแล้วนี่ ใช้งบเป็นแสนในการที่จะแก้ปัญหาไฟตรงจุดนั้นมันไม่สว่างเพราะว่ามัน
ไปหลวงปู่ขาว
ครับ
ไฟช็อต ทีนี้ก็คือทำไม่ได้แล้วก็ติดต่อทางราชการก็
ช็อตบ่อย
ครับ
ไม่เห็นมีใครมาสนใจหลวงพ่อเจ้าหลวงพ่อต้อยที่มารับวันนั้น
เขารอเรามา 20-30 ปีแล้ว
ประมาณนั้นค่ะพอมาแล้วก็สว่างเลยก็เลยไม่จำเป็นต้องขออีกแล้ว
รอเลย สว่าง ไม่ต้องทำอะไรแล้วนะครับ
อันนี้คือที่เราไปถวายมา
ครับ
บุญทุกวันให้นึกถึงบุญของเราทุกวัน
นึกถึงทุกวันนะฮะต่อรองได้นะครับต่อรองได้ไปถึงต่อรองนะบอกมันไล่ทุกวันนะ ห่างเช้งห่างเช้งห่างเช้งทุกวัน
โอเคค่ะเดี๋ยวไปกราบหลวงพ่อ
ค่ะเดี๋ยวไปว่าไปกลับ
เดี๋ยวไปดู